ดอกอะไรไม่รู้มาสวยมากเลยเห็นไหมเหมือนซากุระเลยไหม
สีม่วง
สีม่วง นี่มาได้อะไรมา
เสบียง
เสบียงนะนี่มาซื้อร้านตรงนี้นะ
เต็มเลย
ข้าวแกงยี่สิบบาท ทุกคนเดิมรสชาติเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนแพ็กเกจ นี่หมูนี่อร่อยมาก ก็ นี่ข้าวหมกนี่ก็อร่อย นี่ข้าวยำ ยังไม่เคยกินเลยข้าวยำจะเป็นยังไงข้าวยำ นี่ข้าวยำนี่ข้าวยำ มะละกอนี่ข้าวต้มมีเครื่องด้วยโอ้ มีแซนด์วิชมีอะไรหลายอย่างมากเลย ไปไหนต่อเตอร์เตอร์
แมคโครเปิดแล้ว
ไมโครเปิดแล้วเหรอโลตัสไม่ใช่เหรอลูก
โลตัส
เปิดสิบเอ็ดโมง
เขายังไม่เปิดเขาจอดรถเฉยๆเดี๋ยวเราจะไปนั่งหาข้าวกินกันก่อนลูกไป แปดโมงเช้า เตอร์มาดูอะไรลูกตรงนี้ ปลากระทงเนาะ ปลาตัวใหญ่มากเลยมีคนไปดึงอยู่ด้วยเนี่ยเตอร์ เทียบกับน้องเตอร์เตอร์น้องเตอร์เตอร์ตัวเล็กเลยตรงนี้เป็นท่าเรือนะนี่เรือทัวร์เขาจะออกกัน ออกเรือทัวร์ไปเกาะพีพีไปได้หลายที่เลยจากตรงนี้นะไปพีพี ไปไล่เลได้ไปเกาะห้องทะเลแหวกเกาะปอดะนู่นปอดะอยู่ตรงนู้น พวกปอดะทะเลแหวกอยู่ตรงโน้น
อยู่ตรงนู้น
ใช่เกาะ ปอดะทะเลแหวก เกาะไก่เกาะห้องอยู่ตรงนู้นลูกที่เราไปมานู่นเกาะห้องอยู่หลังแหลมนู่น ตรงนู้นก็อ่าวท่าเลน
ตรงนู้นไกลเลย
เออใช่ พ้นแหลมนั่นก็ไปอ่าวท่าเลนนะส่วนตรงนี้ก็ที่เห็นตรงนั้นก็ที่มีเกาะสองเกาะนั้นหาดนพรัตน์ธารา
คนมาด้วย
หุยเล่หุยเปล่าเนี่ย เอาหุยเล่หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุยช่วยกันดึงช่วยกันดึงหุยเล่หุยหุยเล่หุยโอ้ยดึงปลาตัวใหญ่มากครับโอ้ปลาตัวใหญ่มากเลย
ใช่ไหม
อืมไอ้ฝั่งตรงข้ามก็มีร้านค้ามากเลยนะตรงนี้ ช่วงนี้มันยังช่วงโควิดอยู่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ใช่ไหมเตอร์
ใช่
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
ก็โดนปลากินไปแล้ว
เป็นปลากินเลยเหรอ
ทำไมปากตรงนี้
โหปากยาวมากเลยปลาใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนปลากระทงล่มปลากระทงเหวอ่ะปลาก็ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไร มาม่าก็ยังนั่งรออยู่นะครับนี่ ตรงนี้มีหอเตือนภัยสึนามิด้วย
ไหนอ่ะ
หน้าหาดอ่าวนางเลยเนี่ยหอเนี่ยลูกที่ปีนขึ้นไปได้เนี่ย ข้างบนเขาก็จะมีลำโพงอยู่นะคอยประกาศเตือนคอยแจ้ง แล้วก็มีเรดาร์มีอะไรอยู่ ห้าโมง หิว เดี๋ยวจะเดินเลียบหาดอีกไกลไงซัดมาม่ากันก่อนนี่ผมยำยำต้มยำกุ้งน้ำข้นของมามาม่านี่อะไรมาม่า
ของเตอร์
ใส่ไข่ด้วย
ของเตอร์
แล้วเต้จะกินไข่ได้ไหมเนี่ย โอ
มีไข่แดงไหม
้ มาม่ายำยำของป้า
มาถุง ถุง
ถุงปิวเอาวางไว้ลูกวางไว้ ป้าจะพาเตอเตอร์ไปเดินเล่นนะเราจะเดินตั้งแต่ต้นหาดฝั่งนี้เลย หาดอ่าวนางนี่สุดหาดอยู่ตรงนั้น เราจะเดินไปตรงหน้าผาตรงนู้น อะไรลูก
เจออะไร
เจออะไรแปลกๆก้อนหินมั้ง เจอนั่นนั่นนั่นแปลกๆกว่านี่นี่ไง ตัวอะไรอ่ะ
แมงกะพรุน
ใช่เปล่า
ใช่
โอ้ดูนี่ตัวใสๆเลย เธออย่าไปจับมันนะมันอาจจะมีพิษก็ได้แต่ป้าจับแล้ว ถึงไหนแล้วมา
ใกล้แล้ว
เออใกล้จะสุดหาดแล้วตรงนี้สวยมากเลยนะหน้าผาตรงนี้ อืม จะสุดหาดแล้วอีกนิดนึงเดินไปเรื่อยๆอีกหน่อยนะ เฮ้ยม้าเขาเอากล่องโฟมอะไรขึ้นมาต้องมีอาหารทะเลแน่เลย ไม่รู้ต้องมีอาหารทะเลไหมอ่ะ
ฟ้าไปไกลขนาด
เออป้าไปไกลแล้วเตอร์บ่นนะครับ โอ้โห ดีมากเลย
หรือยัง
นี่จะสุดแล้วเตอร์ ฮะ มีชาวประมงอยู่แน่ๆเลยเตอร์
ตรงไหนบ้าน
นั่นไงบนก้อนหินนั่นมีบ้านอยู่อะ ไปดูซิมีอะไรมั่ง
บ้านตรงก้อนหินตรงนี้นะ
ใช่
เห็น เอ้าตุดหาดแล้ว
จะสุดหาดแล้วนิดเดียว เตอร์เห็นยัง
เห็นแล้ว
พี่เขาได้อะไรมามั่ง นี่ปูเต็มเลย ปูม้าปะปูม้าเนอะ
ดาวดาว
ปูดาวครับอ๋อปูดาวนี่เห็นไหมเต็มเลยเตอร์
แล้ว
ปูดาว พี่เขาใช้อะไรรอบเหยื่อนี่เนื้อไก่โครงไก่เตอร์เห็นป่ะ
ตรงไก่เหรอ
เออแล้วเขาก็มีเนี่ยเป็นเหมือนกรงเหมือนยองใส่ลงไป เห็นไหม เห็นไหมโอ้ ปูเต็มเลย
กันแล้วเหรอ
ใช่ลูก สุดหาดแล้ว
ในที่สุด
แล้วก็มาถึงจุดสุดแล้วเย้ อ่าไปต่อไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้เป็นทางหินหมดแล้ว นี่ข้างบนก็เป็นหน้าผา นี่เดินกันมาสุดหาดเลย ทำอะไรไว้ลูก
ไม่จะเอาขวดแก้วมา
เก็บ
ใช่ไหม
เอาขวดแก้วทำอะไร ขวดแก้วไปเก็บอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ที่หาดตรงโน้นเดี๋ยวป้าต้องพานั่งเรือไปพรุ่งนี้ นั่งเรืออ้อมแหลมตรงนี้ไปเนี่ยเขาเรียกว่าหาดไร่เลลูกแต่ต้องอ้อมแหลมนี้ไปก่อน
แล้วก็ขี่เรือ อ้อมไปตรงนั้นใช่ไหมแล้วแล้ว
อยู่ด้านหลังแหลมนี้ ก็ตรงนี้ หาดอ่าวนางนะก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เดินมาจนสุดหาดตรงนี้ ปกติก็จะเล่นอยู่ที่หาดตรงนู้นหาดนพรัตน์ที่จะเดินเยอะๆหน่อย วันนี้ก็ครั้งแรกเลย น้องเตอร์ก็ชอบมากตอนแรกบอกว่าจะมาเก็บทรายไปไปมาเล่นน้ำเปียกหมดทั้งตัวเลย เนี่ยตามสไตล์เขา อ่ะ รอดูพระอาทิตย์หน่อยนะจะตกแล้วนี่ดูกันพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราจะไปไหนก็ต่อมา
มาม่า
ไปหม่ำๆข้าวกันต่อนะ
มาม่าอีกแล้ว
มาม่าอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ซัดมาม่ามาก่อนนะเพราะว่า
แล้วก็รู้สึก
จะกินเยอะหน่อยเวลามาอยู่ที่นี่ก็ วันละสี่ห้ามื้อ
สี่ห้ามือเตอร์เตอร์กินทั้งวัน
กินเยอะหน่อย เออ
เด็กหิว
อาหารก็เยอะไงมีราคาหลายแบบหลายราคาให้เลือกมากเลยเออ
สายประหยัด
เราเป็นนักท่องเที่ยวที่พยายามจ่ายให้น้อยเที่ยวให้คุ้มก่อน เช่ามอไซค์ไปสองวันนะ วันละสองร้อย มาจำสามพัน ก็ปกติดีไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีแบบมาโกงมาอะไร ก็ดีอ่ะ ใช้ได้อยู่คนก็ดีขึ้นนะเมื่อก่อนเขาแบบค่อนข้างจะเคี่ยว อย่างนี้ก็ดีขึ้นเยอะ มากินอะไรครับ อะไรอะ
คาราบาว
ขวดคาราบาวแต่ข้างในเป็นยี่แปด ขันน้ำแดง
ดื่ม ติดดื่ม
ขัน ติดเดิมขันน้ำแดงมากินนะ คาราบาว
<laughs> อะไรนะยี่แปด
อืม
<laughs> ติดดื่ม
เมื่อกี้ก็เจอแมงกะพรุนด้วย
เมื่อก่อนคาราบาวออกคาราบาวคาราบาววิสกี้มาด้วยนะ
หรอ
กลิ่นวิสกี้
ทำไมป้ากินอันนี้ได้ด้วย
แต่เตอร์กินไม่ได้ลูก ป้ากับม้าเสียพลังเยอะไง
อืม
แล้วเตอร์เตอร์เสียพลัง
โอ้โห เปียกเชียว
เปียกทั้งตัวเลย
เปียกเชียว
โอเคไปเราเดินกลับกันต่อนะลูกไป นี่ถนนเลียบหาด หาดริมหาดอ่าวนางนะตรงนี้